โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ กับมาชมกันต่อ Ep 2 นะครับ สายสุดก็จะออกสุขุมวิทห้าสิบไปถนนริม
นี่เพิ่งจบคลิป อี พี หนึ่ง
ถนนริมรถไฟ
ก็ต่อ อีพี สองเลยไม่มี อี พี ด้วยอ่ะ
เราเดี๋ยวจะต้องไปบางนาดาวคะนองดินแดงแจ้งวัฒนะ
อี พี หนึ่ง อี พี สอง
ตอนนี้อยู่ไหนแล้วอ่ะ
ความเราถึงไหนแล้ว
ถึงบางนาแล้ว พ่อจะลงทางด่วนบุรจะจะลงบางนาหรือไม่อะพ่อ
ลงบ้านเราเลยดีกว่า
โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปลง พ่อไม่ลงเหรอ ไม่ลงเหรอพ่อ
ไม่ก็ยาวไปเลยก็ได้
ยาวไปเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ลงทางด่วนนะครับ ทางพิเศษสายหนึ่ง นี่ ไม่เคยยังไม่เคยมาเลย
จริงเหรอ
นี่เห็นไหม ตื่นเต้นมาก ทางพิเศษสาย เอส หนึ่ง ตื่นเต้นมากเห็นไหม บรรยากาศเป็นเรื่อยเห็นไหมทางนู้นก็จะ เห็นไหมมาถึงแล้ว เห็นไหม ไปลงเราจะไปลงบางสาวธงจังหวัดสมุทรปราการ โอเค โอเค สำหรับ สำหรับนี้ไม่ได้มา มาทำผู้ร่วมนะครับ ให้มาทำ พ่อแบตเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้ว
เอาเหรอ
ปิดเครื่องเลยพ่อ ปิดเครื่องเลยพ่อปิดเครื่องเลย ปิดเครื่องเลยพ่อปิดเครื่องเลย
อ๋อปิดเครื่อง
เครื่องเลย ปิดเลย ปิดเครื่อง ปิดเครื่องเลยเดี๋ยวแบตหมด โอเค เป็นไงบ้างครับแม่
โอ้ย ง่วงนอน
ยังเป็นห่วงแม่
Ep 2 นะครับ
อ๋ออันนี้มันร้อน
ต้องไปตัดตัดคลิปให้มันดูสั้นๆ แล้วก็ เอาแค่ตรงจุดสำคัญสำคัญมันไม่ไม่มีใครเขาดูยาวขนาดนี้หรอก
พ่อ พ่อจะจ่ายที่ด่านไหนอะพ่อ พ่อจะจ่ายเงินที่ด่านเก็บเงินไหนอะ
ต้องไปจ่ายบางนาป่ะ
ต้องไปจ่ายที่ด่านบางนากมหกขาออกเหรอ โอเค เราคลิปที่สามหน้าเราจะพาไป เราจะเข้าด่านเก็บเงิน บางแก้วมาจากบางนากมหกขาออกนะเพื่อไปลงบางตาลนะขอหก
ตรงนี้มันเส้นไหนอะคะ
เส้นทางด่วนเนี่ยเส้นนี้ครับ
ทางด่วนอะไรนะ
ทางด่วนสายหนึ่งก็จะเข้าสู่ทางด่วนบุรพาแล้วนะครับ
คือทางด่วนอะไร ที่ตึกอะไรดำๆตึก ไอ ไอโอ
ฝนจะตก
เออแต่ว่าวันนี้ร้อนจริงนะร้อนนะ
ร้อนจริงๆนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ ไม่ได้ทำบันเทิงสนุกเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอไปก่อนลาก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ อ๋อยังไม่สวัสดี โอเค บ๊ายบาย นี่ออกจากทางพิเศษแล้ว โอเคบ๊ายบาย